เช่าซื้อรถมาส่งงวดต่อไม่ไหว อยากขายต่องวดเฮ้ยต้องทำยังไงถึงจะไม่โดนโกง สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช ปัญหาโลกแตกนะครับเช่าซื้อรถมาวันซื้อมาก็น่าชื่นตาบานแต่ไปไปมามาเฮ้ยส่งไม่ไหวนะฮะบริษัทจะตามยึดเสร็จเอาไปขายก็กลัวโดนฟ้องตามมาอีกเรียกส่วนต่างค่าขาดราคา คันจะขายต่องวดเฮ้ยทำยังไงพี่อานนท์โทรเข้ามาถามทนายอานนท์กันเยอะเลยนะฮะขายต่องวดเอาเกิดรถหายแล้วพี่เกิดเขาเอาไปขายต่อเขาไปจำนำจำนองบริษัทจะฟ้องเราได้ไหมเราต้องรับผิดต่อบริษัทไหมคนค้ำต้องรับผิดชอบไหม ซึ่งในการขายนะฮะมันก็ น่าคิดนะจะให้ปล่อยให้ยึดเขาก็กลัวเขาจะฟ้องมานะฮะซึ่งทนายอานนท์ก็เคยให้ความรู้ในเรื่องการคืนรถนั่นคือทุกคดีเวลาคืนรถฟ้องแน่นอน แต่วันนี้ผมจะให้ความรู้ในเรื่องของการที่ขายรถต่องวดทำยังไงถึงจะไม่โดนโกง การขายรถต่องวดเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นการทำสัญญาระหว่างเรากับคนที่ซื้อต่อซึ่งไม่มีผลไปผูกพันกับทางบริษัทนะฮะดังนั้นเวลาคนที่ซื้อต่อเราไปไม่ว่าเขาจะส่งงวดไม่ส่งงวดรถหายก็แล้วแต่คนที่ถูกฟ้องคือเรานะฮะแต่การที่เราจะไปไล่เอาจากคนที่ซื้อต่อไปจากเรานั่นก็คือเราสามารถฟ้องได้นะฮะคือมันมีสัญญาอยู่แล้วสามารถบังคับได้ระหว่างเรากับคนที่ซื้อต่อแต่แม้นจะอ้างบริษัทไม่ได้แต่ก็อ้างระหว่างกันได้เพราะคุณตกลงข้อตกลงกันว่าจะซื้อรถต่องวด นั่นก็คือเราฟ้องเรียกในกรณีรถหายก็ฟ้องเรียกขาดราคาฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการซื้อรถไปแล้วไม่ส่งงวดนะฮะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากรถเสื่อมโทรม นอกจากนี้นะฮะเรายังสามารถที่ว่ากรณีเขาซื้อรถไปจากเราแล้วรถดันไม่คืน เรายังสามารถฟ้องในคดีอาญาข้อหายักยอกนะครับตามมาตรา 352 ได้ นั่นคือซื้อไปแล้วเขาไม่ยอมส่งนะฮะไม่ส่งแล้วก็ไม่คืนด้วยเอารถไปซ่อนเอารถไปใช้ต่อนั่นคือเป็นการยักยอกทรัพย์ แต่ถ้าถามทนายอานนท์ว่าทำยังไงถึงจะรัดกุมครับพี่อานนท์ถ้าผมอยากขายรถต่องวดจริงๆ ปลอดภัยที่สุดผมแนะนำเลยนะครับไปเปลี่ยนสัญญาซะให้เขาเข้าไปเป็นสัญญาคู่สัญญากับทางบริษัทผิดพลาดมารถหายไม่ส่งงวดก็ฟ้องกันไปเองคุณก็หลุดพ้นสามารถทำได้ก็เคลียร์ค่างวดล่วงหน้าแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนสัญญาซะแต่ปัญหาเกิดว่าเดินไฟแนนซ์ไม่ผ่าน นะฮะเมื่อเดินไฟแนนซ์ไม่ผ่านผมขอส่งต่อในนามของเจ้าของรถได้ไหมนั่นคือ choice ที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดนะฮะในการที่จะส่งต่อบอกได้นะถามพี่อานนท์บอกงั้นคุณก็ต้องทำสัญญากันให้ชัดเจน นะฮะเขียนสัญญาไว้เลยว่า รูปแบบสัญญานะฮะทนายอานนท์แนะให้ทำกันเองเลยง่ายๆนะเขียนเลยทำที่ไหนวันที่ข้าพเจ้านายนี้ ผู้ขายนะฮะแล้วก็ข้าพเจ้านายนี้ผู้ซื้อตกลงซื้อรถยนต์หมายเลขทะเบียนนี้ ซึ่งเป็นรถซิ่งอยู่ระหว่างเช่าซื้อกับทางบริษัทมีเงินราคาเท่าไหร่ส่งถึงงวดที่เท่าไหร่ลงไปให้ครบไม่งั้นจะเกิดปัญหาว่าเฮ้ยปกปิดข้อเท็จจริงหลอกว่าติดค้างค่างวดมากน้อยเดี๋ยวจะไปเถียงกันอีกนะฮะแล้วก็ต่อไปเลยว่าตกลงเช่าซื้อต่องวดกันในราคาเท่าไหร่โดยจะส่งงวดต่อในงวดที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็หากผิดนัดยินยอมส่งมอบรถคืนทันที และกรณีส่งงวดครบทางผู้ขายตกลงจะไปดำเนินการโอนเป็นชื่อของผู้ซื้อให้เสร็จสิ้นทันทีที่ชำระค่างวดรถครบและทางบริษัทได้โอนเป็นชื่อของผู้ขาย นอกจากนี้ผู้ซื้อสัญญานะฮะบอกเลยว่าจะใช้รถด้วยตัวเองจะไม่นำรถไปใช้กระทำผิดกฎหมาย นะหากผิดนัดยินยอมส่งมอบรถคืนในสภาพเรียบร้อยลงไปให้ครบ นะครับนั่นคือเกิดสัญญาซื้อขายกัน นะและกรณีว่ามีการผิดสัญญาก็เอาสัญญาตัวนี้มาฟ้องเลยนะฮะเอาไปแจ้งความได้ทันทีว่าเป็นการนำรถไปแล้วเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ยอมคืนก็เอาสัญญาตัวนี้ไปแจ้งความได้เลยนะฮะกรณีรถหายไม่คืนรถไม่ส่งงวด ไม่โกงไม่หนีไม่มีไม่จ่ายนะฮะกูใช้รถไปเรื่อยเลยแต่กูไม่ยอมคืนนั่นคือฟ้องเอาสัญญาเข้าแจ้งความดำเนินคดีได้ นะฮะจะถือว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยเบียดบังทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ส่วนตนของตนเองหรือของผู้อื่นผู้นั้นกระทำการยักยอกทรัพย์ระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะฮะซึ่งตรงนี้ถ้ากรณีมีสัญญาชัด ถ้าไม่ยอมคืนไม่ยอมส่งงวดและเอารถไปซ่อนไปแอบใช้จะมีความผิดนะฮะซึ่งมีฎีกาที่ 4781 ได้กำหนดในเรื่องนี้ไว้นะฮะว่ารถยนต์กระบะเป็นของผู้เสียหายที่2คือบริษัทโจทก์ร่วมทำสัญญาเช่าซื้อจากผู้เสียหายที่2ขณะเกิดเหตุยังอยู่ระหว่างการผ่อนชำระค่าเช่าซื้อกรรมสิทธิ์ในรถยนต์กระบะจึงยังเป็นของผู้เสียหายที่2จนกว่าจะมีการชำระค่าเช่าซื้อครบ ในการตกลงซื้อขายรถกระบะให้แก่จำเลยมีเงื่อนไขว่าโจทก์ร่วมจะโอนทะเบียนให้จำเลยต่อเมื่อจำเลยชำระราคารถยนต์ครบถ้วนแล้วซึ่งรวมถึงข้อตกลงให้จำเลยผ่อนชำระค่าเช่าซื้อที่โจทก์ร่วมยังคงค้างชำระแก่ผู้เสียหายที่2ด้วยข้อตกลงในการซื้อขายรถกระบะระหว่างโจทก์ร่วมและจำเลยจึงไม่ใช่สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดกรรมสิทธิ์ในรถยนต์จึงยังไม่ตกเป็นของจำเลย ที่จำเลยเป็นผู้ครอบครองรถหลังจากมีการทำสัญญาซื้อขายดังกล่าวแล้วถือเป็นเพียงการครอบครองรถกระบะไว้แทนโจทก์ร่วมเท่านั้นจำเลยไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ภายหลังจากทำข้อตกลงซื้อขายกระบะดังกล่าวจำเลยผิดนัดไม่ยอมชำระค่าเช่าซื้อและไม่ชำระราคารถยนต์เลยโจทก์ร่วมแจ้งให้จำเลยคืนรถกระบะให้โจทก์ร่วมแต่จำเลยเพิกเฉยและอ้างว่ารถยนต์กระบะสูญหาย การที่จำเลยยังคงครอบครองรถกระบะนะครับโดยไม่ยอมส่งมอบรถคืนน่าเชื่อว่าจำเลยมีเจตนาเบียดบังปกปิดและซุกซ่องรถยนต์กระบะโดยมีเจตนาจะไม่ส่งมอบคืนแก่โจทก์ร่วมการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์ เห็นไหม ไม่ส่งค่างวดนะฮะไม่ยอมคืนรถอ้างว่ารถหายเอาไปซุกซ่อนแอบใช้อยู่ศาลฎีกามองว่ามีเจตนาเบียดบังทรัพย์เป็นของตนเองนะฮะ ถึงเราจะเป็นแค่ผู้เช่าซื้อกับทางบริษัทแต่การที่เรามีสัญญาซื้อขายต่อไปให้กับคนที่ซื้อต่อเราสามารถนำสัญญาเข้าแจ้งความได้ทันทีนะฮะแต่ยังไงก็แล้วแต่การที่เราจะขายรถต่องวดถ้าให้ดีคือไปเปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อยซะอย่ามาทำสัญญากันเองเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถสูญหายไปบางครั้งคุณฟ้องได้คุณแจ้งได้แต่รถไปแล้วนะฮะแล้วเงินไม่มีคืนบริษัทสุดท้ายเรานั่นเองจะถูกบริษัทฟ้องนะครับก็ระมัดระวังกันให้ดีแต่มีเคสสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้นะฮะเพื่อที่จะใช้ในการที่แก้ไขปัญหาในชีวิตต่อไปวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ